สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนกับผมในนามอปปสไม่ขอมากับกลุ่มผอดีมายื่นหนังสือทางกสทช.เกี่ยวขอความวิเคราะห์ ยังไงก็ขอให้ช่วยดูแลกันด้วยนะครับเราคนพุทธด้วยกัน การที่จะออกสื่อต่างๆเราต้องคิดแต่ก่อนทำถ้าออกไปแล้วมันเสียมันแก้ยากเพราะฉะนั้นเราไทยพุทธมันต้องมีศีลสมาธิปัญญาอยู่กับใจ มันจะเกิดความคิดที่ดีเพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรหนึ่งอย่าให้เสียหายประเทศชาตินะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะเราเป็นคนไทยพุทธอยู่แผ่นดินไทยมีความร่มเย็นร่มรื่นเพราะการจะทำอะไรเราต้องนึกความผลเสียกับผลได้ด้วย ไม่ใช่อยู่เราจะออกข่าวไปมั่วเจ้าผมก็ไม่โทษขอโทษด้วยนะที่อาจจะพูดปะมันไปแต่ว่า ผมมาขอความอนุเคราะห์จากคุณในฐานะที่ คุณก็เป็นคนไทยพุทธด้วยกันการจะทำอะไรพวกนี้เหลือพวกเราเนี่ยที่ช่วยปกป้องทุกวันเนี้ย เพราะถ้าไม่นั้นถ้าผืนปล่อยไปต่อไป สังขารเด็กอนาคตของชาติมันจะไปในทางที่ไม่ถูกต้องเพราะเราต้องนำไปสิ่งที่ถูกต้อง ก็อย่าลืมนะผมขอฝากเพื่อขอความอนุเคราะห์ด้วยสวัสดีครับ